หลุดก็เฮียแล้ว
What the fuck
แม่งไล่กูแม่งไล่กูแม่งไล่กู ใช่แม่งไล่กูแม่งไล่กูแม่งไล่กูสเต
อย่าวิ่งมาหากู
stamina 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 มันนู่น
ไม่รู้ละ อืมแค่วิ่งตรงไปก็พอ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่
ไม่อยู่แล้ว
ไม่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 
อุ้ยเหี้ย เลยโอ้ยเหี้ย
ไม่ ฮ่าฮ่าไม่น่าซังตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ก็
MR นะครับผม
อือฮึ
เอาล่ะโดนแย่งหมดไปแล้วครับวันนี้ก็อยู่ในเกม The Mimic ใน
ตอน
map เอ้ยทุยวันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Mimic นั่นเองเราจะมาเล่น chapter หนึ่งผมไม่มาเล่นคนเดียวแน่นอนอืม เนาะ
ใช่
ก็จะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยละกันนะ
ฝากช่องด้วย ฝากช่อง ด้วย
อ่าโอเคเอาช่องมาดิ
เออ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นโลโก้ช่องให้
ส่วนกูไม่ฝากไปละ
เอาล่ะเราจะไปตัดตอนที่เข้าเกมเลยแล้วกันนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้ว
อืมมืด
นะ
หืม
มืดซะเหลือเกิน
ภาพไป
โคตรมืดเลย
เชีย
อ่าฮะ
ฮัลโหลไปกัน
ภาพ
แม่ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า
กูยังไม่มีกูยังไม่มีอะไรเพิ่มเลยเฮ้ย
นะ
มันมันมัน
กูยัง กูเพิ่งมาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวไปไหนกันหมดเนี่ย
<laughs> วิ่งไปวิ่งมาแล้วเนี่ย
เอ้า
เอาเอาไปไหนวะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่ข้างหลัง
มาตามกูมาตามกูมาตามมา
มึงเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยไปไหนของมึงอะเอ้ย
นี่นี่
เอาอัดคลิปแล้วเหรอ
เอออ่านแล้ว
อ่ะ เอ้า
ไปเลยสิ
เอาไปไหนอะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> ไปไหนอะเนี่ย
ไปแล้ว
เร็วๆ
มันมัน
เอาตามมาไปแล้วกัน
navigation ไปเร็ว
กระโดดไม่ได้นี่ไม่ชินเลย
อยู่นี่ตรงนี้
ทำไมจะกระโดดจุกผีเหรอ
ไปกัน
เอออย่ากระโดดจู้ผี
กระโดดวับไปวับมา
<laughs> เออ
อืม
ทางนี้ใช่ปะวะ
เชียบรรยากาศ
ไม่คิวเปิดประตูเข้าไปเลย
โอ้โหต้องนำเหรอ
อืม
เปิดเข้าไป
รองเท้า
เออสวย
ไอ้ยะ
ไปละจ้าไม่อยู่ละจ้า
มาไปแล้วไปแล้ว
ตัวใครตัวมัน ฮัลโหลผีอยู่
เรา
กูวิ่ง
ไหน
คิดว่าจุดที่ยากที่สุดขนาดนี้ก็คือเขาวงกตแหละ
ตามตีน โอ้โหเออเขาวงกต ไม่อยากไม่อยาก
ใคร
ขนาดไหนกัน
เล่นตรงเขา
มันเหยียบ
เชียว
วงกตเลย
อะไรแล้วมันไม่ล้างตีนวะ
มันน่าจะเหยียบซอสมะเขือเทศเว้ยแล้วก็แบบเดินไปล้างตีนที่สระว่ายน้ำแต่ว่าสระว่ายน้ำมันลงไม่ได้เพราะมันเป็นสระเก๋เว้ยไม่เชื่อลองลงไปดูดิเนี่ยมันเป็นสระเก๋
อ๋อ
ใครมันเคาะประตูนี่
อ๋อ
ผีมันจะขนาดไหนกันเชียววะขอลูกอมหน่อยสิ
สายเจ๊
ขนาดไหนกันเชียว
แอดมินไม่ได้ใส่สคริปต์
เฮ้ยนี่เห็น
เปิดประตูไม่ได้
ว้าว
เห็นคน
ประตู
ดูนั่น
นี้เปล่า
ล็อกไว้เลย
สิ
เห็นคนนี้เปล่า
คนไหน
เนี่ยคนเนี้ย
เอ้ยอีคิว
อะไร อะไรกันครับ
โอ้ยมืด
อีคิว
เนี่ย
มองไม่เห็น
ดูนี่สิมันมีคำให้อ่าน
ทำไมเข้าใกล้แล้วมันมืดวะ
มองไม่เห็นว่าตาถั่ว
ฉันอ่านไม่ออก
ไอดอนโนไปละไม่อยู่ละ ไม่มันบอกให้ไปหากุญแจเว้ย
กุญแจอยู่ไม่ไกลไม่
ถ้ากุญแจ
กุญแจ
ไกลจากที่
ก็
อยู่ไหนวะ
นี่เว้ยน่าจะอยู่ตรงนู้นแหละ
อ๋อนี่ไงมันบอกอยู่ว่าให้ให้เดินตามรอยเท้าสีแดงไปฮัลโหล
รอยเท้าสีแดง
บูชายัน
โอ้กุญแจ
บูชายันงั้นเลย
ขี่
บูชายัน
เอ้ยดึงยันออกกันดึงยันออกยันตรงนี้น่าดึงออกมาเลย
จะดึงออกจริงเออไม่ดีอ่ะ
บูชายันงั้นเลย
ไม่ดีอ่ะ
เที่ยยันเต็มห้องเลย
เราได้กุญแจมาแล้วฮ่าฮ่า
จำสเกจำสเกนิดนึง ขากลับต้องจำสเก
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะจำสักแก <laughs>
มี ต้องมี
พูดปลอบใจตัวเองเหมือนกัน
มันหลอกให้เราสบายใจ
ต่อไป ตอนตายให้สะบัดคำว่าอะไรดี
ต่อไปสมมติว่า อุ้ยน่ากลัว อันนี้อะไร ห้องล็อก ว่า
วาสั้น
เอออย่าลืมกดติดตามช่องข้าด้วยเออ
ได้เลย
ไปยัง
<laughs> เอาล่ะเราจะกลับไปทางเดิมใช่ไหม
ฮัลโหล
โอ้
ถ่ายทางนี้ไปถ่ายทางนี้ไปถ่ายไป
ถ่ายไปเนาะ
ไปแต่อย่าเพิ่งไปขอเก็บ
ว้าว
stamina ไปก่อน
เฮ้ยนี่มันสนามบาสใช่ไหมหรือว่าสนามบอลวะ
ระวังนะแถวกลางสนามมีผีด้วย
มีด้วยเหรอ
ไม่มี
มีเหรอ
ไม่มี
ม
ไม่มี
ี ปาไปกัน
ไม่มี
ไอ้ <laughs> ไม่ไม่มีอ่ะ
นี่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  ประตูนี้เปล่า ประตูนี้เปิดไม่ได้วะ
อ่าเอา กุญแจมาใครหยิบกุญแจมาป้า
ไปไหนกันนะ
หยิบมาหยิบมา
ตรงนู้นอะ
ฮัลโหล
เยี่ยมหยิบกุญแจมา
อยากรู้จังเลย
เปิดเลยแกรกแกรก แกรกแกรก
อีหยังวะครับเนี่ย
เออ
ประตูนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวนู่นเหรอ
ประตูนี้แหละ
หลอนยาละไอ้เหี้ยหลอน
หน้าแตกหน้าแตก
เอาหลอนหลอน
ยาละหลอนยาละ ฮัลโหล
โอ้ต้นไม้สีแดง
ผีมันขนาดไหนกันเชียว
มันมันมันสวยมากเลยนะอืมความความน่ากลัวไม่มีอ่ะอืม
อุ้ย
ฮะ
เอ้ย
แล้ว
ตรงนี้มี
ผี
ป้ายที่ติดไว้นี่อะไรเนี่ยตัว
รูปภาพ
ผีปุ่งไอ้เหี้ยผีปุ่ง
ยืดเลยเนี่ย
ยืด
เขากินผล
พอยืด
เขากินผลยางยืดเข้าไปเว้ย
ไอ้เหี้ยผีญี่ปุ่นมันน่ากลัวที่ไหนวะ
เขากินผลยางยืดเข้าไปเชื่อกู
ผีญี่ปุ่นน่ากลัวที่ไหนวะแม่ง เนี่ยผีแม่งกินซูชิจิ้มวาซาบิเนี่ย
เฮ้ยเปิด
ที่นี่มันห้องน้ำ ใครมันร้องไห้วะเฮ้ย
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงปะ มันมีคนร้องไห้อะ นี่ไง jump scare เรียบร้อยแล้วเนี่ยกูเข้ามาในห้องน้ำแล้วมันก็ jump scare ใส่กูเลย เหม็นน่ากลัวเลย
เฮ้ย
แค่นี้
เราอยู่ที่นี่เรามันไร้ประโยชน์มากเลยเราควรไปที่อื่นกันดีกว่า
ผีไม่เห็นน่ากลัวเลย จุ
สามสหายเดินทาง เฮ้ย กุชชี่ อย่าทิ้งกู อะไรกันครับเนี่ย เว้ย อ้าว อ้าว
เนี่ยจีบได้ปะ
เอ้ยเหี้ยแย่ว่ะ
อ้าว
โอ้เริ่มใหม่โคตรไว
น้องน่ารักมาก เลยรู้ปะ
เริ่มใหม่ใจชา
เสียงโคตรดังโอ้โห เอาชาตาย
เอา
เอา
เชียไม่ไม่อยากให้กูไปติดตามไอจี
อะไรเว้ย
เอาชาตาย
ไปรับไปรับโอเค
อ๋อนี่ไง มาแล้วสวัสดี หยิบกุญแจมาแล้วกุญแจต้องไปไขที่ไหนวะ
วิ่งตรงนี้เร็วไป
อ้าวหาย
กัน
อ้าวหายไปไหนเนี่ย
ใครเก็บกุญแจไปปะ
เออหยิบมาอ้าวอยู่ไหนเนี่ยเอาหลง เอาอยู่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 ไหนกัน
ไปลุงตรงนี้
ไอ้นี่
ไหนวะ
ไอเด็กหลงทางนี้
อ๋อ พอดีพอดี
วิลาลาม มาเร็ว
พอดู
มานี่มานี่มานี่
ลงลี่ลงลี่เร็ว
ไรเฮียไรเฮีย
เป็นโซโลมากเกินไปนะอืม
ลี่ไง เปิด ไปกัน
มันจะว้าบเหรอตรงเนี้ย ให้กูเข้าไปเถอะ
Let's go Let's go
แล้วทำไมกูไม่ไปอะเอา
ฮ่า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 
ไปกันหมดแล้วเอา ไม่รู้ เฮ้ยทำไมหน้าจอมันไม่มืดอะเอา
เอายังไง
ไปไม่ได้เอา
<laughs> มีคนโดน
อ่าเรียบร้อย
แย่ว่ะ
<laughs> เรียบร้อย
นี่
อันนี้ไงมาละเนี่ย
เปิดมาว่าตายคนแรกเลย
สวัสดี
อ่ะไปกัน
มันมืด
ไอ้อะโหล
เด็ดเขาเก็บไปหนึ่งแล้วนะฮะ
ผีมันขนาดไหนกันเชียว ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลย
เอ่ม ตรงนี้มันจะมีฉากผีไล่เหรอหรือว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเข้าไปทักเขานะซูชิวาซาบิโชยุ ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นมาก่อน
ซูชิวาซาบิ โชยุ
เดี๋ยวมันร้องไห้ดิโอ้โห
ร้องไห้
ลองทำพี่อะไรผีเวน
เอ้ากูเดินไม่ไม่ได้เอ้า เดินไม่ได้
อ้าว
ตื่นเสียงเนี้ยมันเหมือนเสียงที่แบบซาวซาวคนโดดผีใช่เลย
อ้าว
เอ้ยข้างหลังข้างหลังมีตัวอะไรไม่รู้ตามมาด้วยอ่ะ
เอ้า อะไรเหรอ
โอ้เชียด
มีเหรอ
อ่า
มีจริงดิ
ก็มีไอคิวเนี่ยไอคิว
เฮ้ย โอ้อันนี้เมืองญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ฮะ โอ้โห โคตรหลอน มันน่ากลัวมากๆเลยนะเอาจริงถ้ามาสถานที่นี่จริงๆคือแบบ กูไม่อยู่อ่ะเออ อุ้ยเชี่ย
ไม่เห็นใจเลย
เฮ้อตกใจอย่าลืมติดตาม ช่องเขาด้วย
ไอ้เชี่ย
ไม่ตกใจเลย นี่แค่นี้
ไอ้ห่า
โอเค แผนที่ด้านบนตรงนั้นมัน
มันมีซอสมะเขือเทศบังอยู่อ่ะ
ซอสมะเขือเทศเหรอ
อืม
เอิ่ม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 
ไปไม่ได้อะดูไม่ได้ ทางซ้ายมีกุญแจทาง อ๋อออกออกขวา ทางออก
ใครจะไป
ปะใครจะแบกตรงนี้ผ่านไป
ไม่รู้ละ
ใครจะไป
ไปเลยโก้
เออไปเลย
Let's go
ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลยผีอ่ะอยากเจออ่ะอยากเจอจังๆอ่ะเออไอเคียทางตัน
เชียร์ทางตัน
หนึ่งพันกิโล
อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
ตามมาให้เร็ว
เชียร์ทางหนึ่งพันกิโล
โอ้โอ้
มาเร็วนี่ไงกุญแจ พอดีจำทางถูกนะเออเก็บไว้ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างยากถ้าจำไม่ผิดเอากูเก็บกุญแจไม่ได้อ่ะได้ละ
ตายนี่คือเริ่มใหม่ปะเนี่ย
Let's go
เอานะ เดี๋ยวนะ
พร้อมยัง
หนึ่ง
ไปละไม่อยู่
สองสี่
ละ
ไป
มามันมามันมาแล้ว
เสียงคนเดินเสียงคนเดิน
เสียงอู้ทางตันไม่นะ
พันกิโลหนึ่งพันกิโล
หาทางออก ว้าว
อย่าเอาฉันทิ้งท้ายสิ โอเค
โอ้
ฮัลโหลทางออก
easy
เหม็นเท่าไหร่เลย
easy
เหมือนยากเลย
easy มีคน the back
ขวา ซ้าย ซ้ายตรงขวาโอเคไป
ขวา
ตื้อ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 
ซ้าย ขวา ซ้าย ตรง
อย่าทิ้งกูไว้ด้านหลังสิเฮ้ย
ตื้อตื้อตื้อ เหม็นน่ากลัวเลย
เอาทางไหนอะ
อ่ะ ชิบหายละตรงไหนวะ
เอ้ยมึงมาแล้ว
เฮ้ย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 
ด้านหน้า
มา
เฮ้ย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 
นั่นตัวอะไรอะ
แล้ว
เย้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 
กูไปแล้ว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 
ถอยเกียร์ถอยเกียร์กลับรถกลับรถกลับรถ
เฮ้ย เอาเอาเอาเจอทางออกเอาเอาเอาเจอทางออกแล้ว
เอา เอาแล้วกลัว
เอา เอา
แล้วกลัว
เอาไปไหนกันนะ เอา
พวกพวกมึงอะไปไหน
อ๋อนี่ไงเจอละ
ไปไหนกันนะ
เอาแล้วกลัว
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อันนี้ไง เอา
คุณเอ็กคิ
<laughs>
ว
เชี่ย
คุณอาฮัลโหล
เชี่ย
นายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
วันนี้เราก็จะมารอมิสอาร์กันนะครับผม
สู้ๆ
กัมบะเตโอ้ยเชียลิง
อ้ามาแล้ว
ถอยไป
ตกใจ
ไปกัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
วาร์ปเร็ว
ได้กุญแจไปกะได้กุญแจกลับบ้านไปฝาก
ก็ไม่เท่าไหร่เลย
เออก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนี่
ขนาดไหนกันชัยโยขอรูปผมหน่อยสิ
เอา chapter สองอะ
<chuckles>
จะว่าไปแล้วที่นี่มันอื
อ๋อ หนึ่ง chapter หนึ่ง
ม
part สอง
อืม
chapter หนึ่ง part two
อีหยังกันครับ เนี่ย
chapter หนึ่ง part สอง รูปปั้นสารยำ
อืม โอ้ตรงนี้
โคมไฟสวยดีเนาะ
ตรงไหนวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนกัน
กูคิดว่าเสียงกูหน่วงหน่วง
แสบตาซะเหลือเกิน
หน่วงหน่วง
หน่วงเหรอ
<laughs> เออคิดว่าหน่วงหน่วงนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ฝนตกว่ะ
เฮ้ยถ้าอัดถ้าอัดออกมาแล้วมันกระตุกนี่คือแบบโอ้โหไม่หนุกเลย
ฝนตกเหรอ บ้านเราแดดจ้าว่า
เล่นใหม่หมดเลย <laughs>
เออ
ไปกัน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยไอ้ตัวอะไร
วิ่ง
ไหนอะไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ด้านหน้าใครวะ
ด้านหน้านั่นเหรอ
ด้านหน้าอะไรวะ
นี่ไงตรงเต้งตรงเต้งอยู่เนี่ย
อ้าว
ก็ไม่เห็นมีตัวอะไรเอาไปไหนแล้วอะ
เอ้า
อ้าว ผีดีดบีวะนี่วะ
เอาหายแล้ว
น้องกะจะขอไอจีซะหน่อย
ผีบิด <laughs> ผีดีดบีวะไอ้เหี้ย
แสดงว่ามันต้องมีพลังพัดเท่าแน่ๆเลย
ไม่มันมีโซ
เชวาร์ปได้
มันมีโซ
มันบอกว่า ให้ไปคุยกับคนฟาร์มอะไรสักอย่าง ไหนว่าคนฟาร์มอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
farmer อยู่ไหนวะ นู่นนู่น farmer อยู่ตรงนู้น
นี่ไงให้มาให้มาคุยกับมัน ฮัลโหลคุยหน่อยสิ
กูเล่นเกมนี้กูมักจะไม่รอดเสมอเลยไอ้เหี้ยกูมักจะหลงตลอดเลยเอาจริงนะ
เอาเป็นไรอะ
มันบอกว่ากุญแจอยู่ข้างบนชั้นสองแต่ไฟกูมันไม่ติดอ่ะ
แล้วใคร
มองไม่เห็นตาบอด
ใช่เหมือนกัน
ตรงนี้ไม่มี
ตาบอดมากเลยมืดมากตรงนี้
ทางนี้เหรอ
เปิดไฟไม่ออก
ทางนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มั้งมองไม่เห็นเลยเลย
เคียวเม what the fuck
อย่างนั้นครับเนี่ย
เออเออ วัดวัดเกิดอะไรขึ้นกันเทคนิคอะไรกัน
อะไร
อ๋อนี่ไง
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะอ่ะฟอน
บนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
เจอบันไดแล้วแต่มันมืดมากเลยอะมองอะไรไม่เห็นเลย
คี ฟอนฟอนเดอะคีเอามีไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
เอา found the key เจอคีย์แล้ว
ไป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 
นี่ไง
well
กุญแจไปกัน
ตามมาเก่งมากขอบใจ อย่าโดนลูกปั้นแดกล่ะ
โอ้ยผิดรูปปั้นอีกแล้วเหรอ
รูปปั้นขยับได้ด้วยอ่ะ
ผิดรูปปั้นอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นมีรูปปั้นเลย
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บ stamina ก่อนได้ปะ
ขอเก็บ stamina แป๊บแป๊บแป๊บ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
มาทุกคนละมานั่งล้อมวงเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
เอาจริงดิเราต้องหนีรูปปั้นอีกแล้วเหรอ
แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานนานจะจำไม่ได้
ว้าวตลกมากเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านานไปก็จำไม่ได้เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ย
เพื่ออะไรครับเนี่ย
เยสคำคมบาดใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า ไปกัน
ปะ
เอ้าแล้วทางซ้ายไม่ไปเหรอถ้างั้นข้าไปทางซ้ายแล้วกัน
เอาจริงจัง
อ้าว
อยากอยากแตกต้องแตกต่าง <laughs> ไม่อยากไปทางขวามีลางสังหรณ์ไม่ดี
ทางขวากูคิดว่า
แห่งบ้านทรายทอง
ดีไม่มีจำใช่ไหม
อะโลไม่เห็นเท่าไหร่เลยเฮ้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 ย
มีจำ
โอ้ stami
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรูปทำไมเฮ้ยเฮ้ยมึงขยับมาใกล้กูทำไมเนี่ยไอ้รูปปั้น
อะไรวะ เอาแล้วไอ้ชาเอา
เฮ้ย
ผลักมันออกไป
แล้ว
ไม่โดนหรอก
ปะ
คือ
ทางนี้เราก็จะไปเจอกับรูปปั้นเหมือนกัน
โอ
เก็บ stamina เต็มยัง
้ เต็มละ
หลอดเท่าไหร่อ่ะพร้อมไป
ขนาดไหนกันเชียววะก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยแค่ไหนกันเชียววะเฮ้ย
อ่ารอดอยู่ปะ
รออยู่รออยู่
เฮ้ย
stamina หมด
เฮ้ย
stamina หมด stamina หมด
ฉัน
ว้าวรูปปั้นมันอยู่ด้านหน้าข้าพวกนี้เลยรูปปั้นที่ขยับได้ไปละไม่อยู่ละ
How are you today?
กูยังสบายดี
ไม่รู้ละไปไปแล้วบอกแล้วให้ไปทางซ้ายดีกว่าทางซ้ายปลอดภัย
Gosh เราไปทางขวาไม่
โอ้ยเสียวสัน
ข้างหน้าน้ำ
ค่อยปลอดภัยเลยเนี่ย
หลังว่ะ
อะไร
ถึงละ
เสียวสันหลังอุ้ยเชิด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 แม่งหายใจ
ตืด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 
อยู่ไหนกันวะอ๋ออยู่นี่
ตืด ตืดตืด
โอเครอดแล้วอ่ะ
ไหน
โอ้
ไปไหนของคุณเฮ้ย
รอดจริงเหรอ
<laughs> เสียงคนกรีดร้อง
เนี่ย
<laughs> เสียงคนกรีดร้องไอ้เหี้ย
โอ
รอดแล้วใช่ไหมอันนี้อันนี้อันนี้รอดแล้วใช่ไหมเนี่ย
้ยเฮียเริ่มโคตรไกลเลย
ใช่รอดแล้ว
รอดแล้วใช่ไหม โอ้โอเคโอเค
<laughs>
อะไรวะ
โอ้ยแม่งกด
เริ่มโคตรไกลเลย
คือ
รอค่าน้อยด้วย
คือคือจำได้เว้ยเคยเล่นตรงรูปปั้นแล้วกูไม่ผ่านไงเออ
อ๋อ
เฮ้
ขนาดไหนกันเชียวว่ารูปปั้นเมื่อกี้โดนตัวอะไรไม่รู้จู่ๆก็พุ่งออกมาจากดินแล้วก็ขวับ
ย
พุ่งออกมาจากดิน เป็นตัวตุ่นเลย
ไอ้รูปปั้นน่าเกลียด
ตุนปักเป็ด
ฉันรู้นะว่าแกจะทำอะไรฉัน
รูปตัดรูปปั้นตุนปักเป็ด
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามายุ่งกับข้า ไปละไม่อยู่ละ ไปฉายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งตามมา
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราวิ่งกลับไปทางเดิม
ไฟฉาย ไฟฉาย
ฮะ
ถ้าเราวิ่งกลับไปทางเดิมจะเกิดอะไรขึ้นวะ
เดี่ยง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เดี่ยงแน่นอน
ไอ้รูปปั้นน่าเกลียดเดี๋ยวเข้ามาใกล้ข้า เพราะข้าจะฆ่าเจ้า เจ้าคงไม่ฆ่าแม่ง
ตายแล้ว
เมื่อไหร่มันจะรอดวะ เมื่อไหร่มันจะรอดวะ
part นี้นาน
มาแล้วจ้า
นานจนชัวร์
ฮัลโหล เพื่อนอยู่ไหนกัน มันมีตัวอะไรไม่รู้ตามหลังมาด้วย
เอ่อ ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ที่รู้ๆคือกูอยู่ใกล้ๆสวิตช์ประตูเนี่ย
เฮ้ย ทางซ้ายงั้นเลยเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว
มาเร็วเพื่อน
We are my friend
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ฮัลโหลอยู่นี่ไง
อ๋อ
ไป
อ๋อ เชื่อมาไงวะ
เปิดแล้ว
เอ่ม
เขาเรียกว่า pro player ยังไงล่ะ
โปรเพเยิน
โอ้กูไม่ไปแล้วได้ไหม
ไม่ได้มันต้องมา
ไปดิ
มันจะมี
มัน
เอ้ยเห็น
อะไรปะวะ
ขยับได้ปะ
ตัวอะไรบางบางอย่างข้างบนนั่นไหมนั่นน่ะหัวโยกไปโยกมาอยู่นั่นน่ะ
เห็น
เห็น
ชาวร็อกน่ะ
อืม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 
อุ้ยเชี่ย
What
โอ้ย
ฉันไม่รู้อ่ะ อยู่ดีๆมันก็กลายเป็น automatic
เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นด้วยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยไม่ขึ้นดีกว่าเฮียเราสำรวจด้านล่างก่อนหลอน
มันจะจบเมื่อไหร่ครับ <laughs> มันจะจบเมื่อไหร่ครับ
การตอบสนองอัตโนมัติเมื่อเห็น การตอบสนองอัตโนมัติเมื่อเห็นรูปปั้นเว้ย เราจะขยับหลบทันที
ไม่มีทางที่จะเข้าใกล้ลูกปั้น
เอ้ยตรงนี้ไม่ใช่ทางลงอ่ะ ตรงนี้ไม่ทางลงอ่ะ
ลงไปเลยไหม
ข้างบนก็มีทางขึ้นอ่ะ
เรา
ไปดูทางข้างบน
เราว่าเราขึ้นไปดีกว่าเว้ยเราไปพบชาวล็อกหน่อยดีกว่า
อ่า คุณ คุณ MR. R นะครับ คุณได้พกกุญแจมาไหมนะครับ
อ่ะนำเลย
แน่นอนพกกุญแจมา
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะงั้นเราไปด้านล่างกัน
เอาไปด้านล่างโอเคไปชะ
เอา แม
รอด้วยรอด้วย
่
ไปเฮีย
แม่ มาแล้วจ้า
เออ
ว้าว what is this
อ้าว
เอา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 
เอาเอาอะไร
ประตู
เข้าไป
กันครับเนี่ย
เป็นไรวะ
เลย
ประตูเป็นไรวะ
อ้าว
อ้าวอ้าโดนโดนบีบ
เออเออเออโดนบีบ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา
อ่าฮะทุกคน
เอาว้าไปแล้ว
เราคิดว่าพวก
เอา
จ้า
เราทั้งสามคนถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วล่ะ
เอากูไม่ว้าว่ะเอากูไม่ว้าว่ะ เอากูไม่ว้าว่ะ เอา
เอา
ทุกคน พวกเราถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเว้ย
อะไรอะโอ
ขนาดไหนกันเชียว
้
Escape the Hotel ไง
ย เสียง
ขนาดไหนกันเชียว
เสียงสั่นเลยไอ้
แม่ครับแม่ครับ
ไอ้เหี้ย
แม่ครับ ช่วยผมด้วย
โอ้น่าเกลียด
แม่งมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย
สวัสดีเพนกวินไม่คุยอ่ะไม่คุยด้วยอ่ะ
มันเพนกวินเหรอวะ
อินี่ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่เพนกวิน
ไม่คุยอ่ะ
อ่ะไปละไม่อยู่ละ
ไปด้วยดิ
คือแฮมเบอร์เกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลง
เอิ่
เพลง
ที่ชื่อว่า
มเอิ่ม
บนลิฟต์
ได้ไง
เสียง
เพลงบนลิฟต์
<laughs>
เสียงเพลงคุ้นๆนะ เออ กูขึ้นมาข้างบนนะ
ไม่กล้าไปเลยอะไฟฉาย
เอาวะดี
ไม่กล้าไป
แองเจิลขึ้นมาที
เออไม่กล้าไป
แองเจิลขึ้นมาที
ว่ากำลังขึ้นไป
เอ้ยช้าใจเย็นดิ
วอด
โอ้มาอีกแล้ว
ใจเย็นช้าใจเย็น
เครื่องเล่นเสียงเสียงเพลงเครื่องเล่นญี่ปุ่น
โอ้โหบีวะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร
มันดีบีวะอยู่
โอ้โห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 
ขวา ขวา
ขวาขวาเสียงเสียงกูได้ยินเสียงมาจากทางขวานะ
ทางขวา
นี่ไง
นั่นไง
ใช่ไง ก็ต้องผ่านทางขวา
อุ้ยเหี้ย้
เอ ย
What happened?
กูตาย
กูคิดว่ามันไม่จะไม่เดินมาหากู
กูนึกว่ามันจะยืนโง่ๆ
เรียนกันสองคนเลยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยแล้วก็ตวย
แม่ง
ตุยแน่หมดเลยเหรอ
โคตรน่าเกลียดเลย
นั่น
ตายหมดเลย
เราเราถึงทางออกแล้วอ่ะ
นี่ไงเพลงเพลงที่คุ้นเคย
ฮะ
ใช่
กลับมากรุณากลับมา <laughs> นั่นนำทางพวกเรา
รับทราบครับ
เอ่อ
แล้วคือประเด็นคือ
เมื่อกี้เราไปสำรวจทางขวาแล้วใช่ไหม
ประเด็นคือ
เราไปทางซ้ายกันไหมไอคิว
เอ่มก็ได้เออทางขวา
ไม่ไม่ทางขวาทางขวาคือทางทางไปที่สุด
ประเด็นคือกูวาร์ปคนสุดท้ายด้วยนะ
เหรอ
แววแววแวว
กูไปแล้วไอ้เหี้ยขวาใช่ป่ะขวาขวา
ไม่ต้องห่วงผีอยู่กับเรา
ขวาแล้วไปทางไหนอุ๊ย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนกลับไปเก็บตัวก่อน
เฮ้ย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 
โอเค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 กลับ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 
เฮ้ย
เมื่อกี้นี้เราวิ่งกลับมา
ทางเดิม
stamina หายหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา ขอพัก stamina ก่อนแล้วกัน
อะอยู่
เราพร้อม <laughs> จู๊ผีใช่ไหม
อ่ะ
เอาอีกแล้ว
มันดีดแล้วมันดีดแล้ว
วิ่งไป แล้วก็ทางขวาสุดทาง วิ่งไปทางขวาสุดทางขวาเรื่อยๆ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 
ขวาสุดทางใช่ไหม คือคือเลี้ยวขวาเรื่อยๆใช่ป่ะ
อ่า มันเป็นทางเดียวไปเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อโอเค
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไปเลยแล้วกัน
Let's go
ทำไมกูวิ่งช้าอยู่คนเดียว
มึงคิดไปเองเว้ย
เดินช้าเป็นหอยทากแต่เป็นตะคริวเลยอื้อ
ไอ้กูพูดจริงกูช้ามาก ช้ามาก
เลี้ยวช้าเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย ไม่นะ ไม่
stamina
มีตัวอะไรไม่รู้ตามหลังมาแล้ว
โอ้ยเอ้ย
ไม่นะ
แม่ครับ แม่ครับ เสียงอะไรไม่รู้แม่
ไปแล้วกูกูกูลงลิฟต์แล้วกูลงลิฟต์แล้วไอ้เหี้ยกูลงลิฟต์แล้วไปแล้ว
นั่นไหนกันเชียว
อาฮ่าตรงนี้เป็น
กูกูลงลิฟต์
เฮ้ย
ผีห้อยหัว
แล้ว กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยลงลงลงดิเอาไม่ลงอ่ะเอา
เชี่ย
เอาไม่ลงลิฟต์อ่ะเอาลงละ
ดูแผนที่ตรงนี้
เออ
อันนี้ฉันดูแผนที่ไม่เป็น ฉันจำแผนที่
อันนี้
ฉันจำแบบอะไรไม่ได้เลยอันนี้
เอ่อ เราอยู่ตรงสีขาวนี้ป่าวะ
เออเออ
กัมบัตเต
เราเราต้องออกตรงไหนอ่ะ
เราอยู่สีขาวนี้ใช่ไหม
เราเราต้องออกตรงไหน น่าจะใช่ ทางออก
งั้นเราก็
ตรง
อยู่ไหนวะ
ตรง
ซ้าย
ซ้าย
ตรง
ตรง
ขวาสุดทาง
ขวาสุดแล้วก็ซ้ายแล้วก็กลาง
บนสุดทาง
เอิ่ม
ตรงนี้มันจะมีผีไล่ไหมอะ
มีต้องมี
มันเป็นผีห้อยหัว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้แล้วทางออกอยู่โน่นสงสัยเราต้องวิ่งมั่วกันแล้วล่ะจังหวะนี้
ชื่อยากนะเนี่ย อันนี้ยาก อันนี้ยาก
จบแล้วเหี้ยจบแล้วเรา
ตามทางไปก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แล้วผีแบบน่ากลัวนะเว้ยอันเนี้ย
ปั๊บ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 
เอ้ยตอนนั้นกูผ่านได้ยังไงวะ
โอเคจำได้ละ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 มาละไม่อยู่ละ
ตอนนั้นกูผ่านได้ยังไงวะ
จับได้แล้วเหรอ
เอ้ยจำไม่ได้ว่ะขอดูอีกรอบ
เอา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 
<laughs>
<laughs> ขอขอดูให้มั่นใจ
กะโหลกแดง
ตอนนั้นกูวิ่งมั่วแล้วกูผ่าน
โอเค ออกซ้ายใช่ไหม แล้วก็ตรงยาวแล้วซ้ายไม่งั้นก็ตรงแป๊บหนึ่งแล้วก็ซ้ายโอเคจำได้ละไปลุยกันเลยสิวะ
โอเค
ขนาดไหนกันเชียวอ่ะผีห้อยหัว
คนชนผีอ่ะเคยดูเปล่าคนชนผีไอ้เหี้ย
ไม่เคยดูไม่เคยดู
ออกตรงนี้ไปก็ออกจาก safe zone แล้วสินะ
แล้วก็ตรงนี้
ใช่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะใช่ปะ
ใช่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาไม่ใช่เหรอขวาแล้ว
เอาละ
เอาขวาเออขวา
ก็ตรงไปสุดทาง
ขวาตรงสุด แล้วก็ซ้าย
เอาละเดี๋ยวเราจะได้วิ่งกลับกันแล้วเว้ยเก็บ stamina ไว้ซะ
พร้อมไหม
ถอยเกียร์อา
โอ้ย
ถ้าผีวิ่งสวนทางมาจะตกใจมากเลย
เออจริง ไอ้ผีน่าเกลียด
นั่นหน้านั่นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นมีเลย
ไหน อุ้ย
เอ้ยเชี่ย
สาวบ้าบอ
อะไรกันครับเนี่ย
ระวังผีตัดหน้านะเว้ยอะไรหรอ
ด้านด้านหน้านี้
เราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา จำได้อยู่เลี้ยวขวา
เราต้องไปทางนี้แล้วคือมันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ด้านหน้านั่นแล้วกูก็จำทางไปต่อไม่ได้แล้ว
คิดไปเองนะ
เอ่อ ตรงไปใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด
เอาล่ะได้
โอ้ย
แม่แม่แม่
กลับแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
แม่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 มึงนะแม่มึงนะแม่มึงเฮ้ยจะไหลจะไหลจะไหลอย่าหันหลัง
เหี้ย
ไปแล้ว
กลับไปอย่าหันหลังกลับไป
ไม่อยู่แล้ว
อย่าหันหลังกลับไป
ไม่อยู่แล้วไม่นะ stamina ยังเพิ่งหมด
แม่ง
ไม่
ทิ้งกูไว้คนเดียวอีกแล้วทิ้งกูไว้คนเดียวอีกแล้ว
แล้วกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ยผีห้อยหัวมันจะมาหากูแล้ว
อีคิว นายอยู่ไหนเพื่อน
กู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 อยู่ไหนไม่รู้
อีคิว โอเคละ
อ่าห้าทางหนึ่งพันกิโล
งั้น
กูเดินกูเดิน
สวดมนต์ไหว้พระเลย
กูเดินตาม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 ทางที่กูตายเมื่อกี้
reset character ไม่ได้ด้วยต้องไปโดนผีแดกอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยแม่แม่ยื้ออ่าโดนแดกแล้ว
โอเค โอเคเราจะรอนาย
มึงเราเราไปทางไหนต่อวะ
ฮัลโหล
ไม่รู้ว่ากูตรงไป
แม่
ไม่
อ่ะ
ง
อยู่
โอ้ย กูตายจุดเดิม
<laughs> ตาย
<laughs> กูตายจุดเดิม
โดนแดกกันหมดเลย
กรุณา
อ่ะ
ย้อนกลับมารับกูที
ตรงสุดทาง
ว่ะแต่ก็ไม่ว่ะ
เอาหน้าแกก็คิดคิดไปเอง
มาตามหลังใช่เหรอ ใช่เหรอ
เดี๋ยวด้านหน้าแม่งโผล่มาอีกรอบแน่เลยว่ะ
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวได้วิ่งกลับหลังปะ
วิ่งกลับหลังแล้วกูต้องไปไหนอะ
ซ้ายนะอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
วิ่งเข้ามาทางหน้าอะไรกันเลย
ไม่รู้ว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ขนาดไหนกันเชียวอะ
อย่าบ้านหน้ามาเร็วอืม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 พ่อมองตาย
ไอ้บ้า ไอ้หมาไอ้บ้า
กูต้องไปไหนเนี่ยคะเนี่ย
ลาก่อน
เอาหน้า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 
ภาพนี้ได้เกิดใหม่แล้ว
หลุดแล้วมั้งหลุดแล้วมั้ง
ฉันมีความรู้สึกว่าสุดทางเออ
เออ
หลุดยังวะ
เมื่อกี้เรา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 
หลุดแล้วแหละ หลุดแล้ว
จะจะจะถึงอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้เราจะถึงทางออกอยู่แล้วอ่ะ
ตรงไปทางขวา ตรงไปทางขวานะ
หลุดแล้วแหละ
เอามา
เออ
เอามา
นำเลย
สามสองหนึ่ง
ในเวลาโซโล่แล้วสินะ
ไป
ถึงเวลาโซโล่แล้วสินะ
ตามอยู่ตามอยู่ หลุดก็เฮียแล้ว แม่งไล่กูแม่งไล่กูแม่งไล่กู ใช่แม่งไล่กูแม่งไล่กูแม่งไล่กูสเต
อย่าวิ่งมาหากู
stamina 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 มันมัน
ไม่รู้ละ อืมแค่วิ่งถึงเนี่ย
เฮ้ยเช็ดกูตาย
โอ้
โอ้
แล้ว
โหนั่นไงวิ่งผ่านหน้ากูเมื่อกี้เลย
<laughs> เฮ้ยโคตรยากเลย
อะโหลเพื่อน นั่นตามมาเพื่อนเราต้องวิ่งตรงไปเว้ยเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
Excuse me what the fuck
อยู่ไหนกันเนี่ย
ตามหลังมาอยู่ปะเนี่ย
กูกูกูเกิดใหม่
แม่
อนาถ
fuck fuck this shit fuck this shit
ไปซ้ายหรือขวาวะเนี่ย
ล่อผีไว้
เอ้ยอยู่ไหนอะเฮ้ย
กำลังจะโดนแดก
ไม่รู้อ่ะ กูอยู่ทางออกละ
จริงจัง
จริง
วาร์ปเลยก็ได้นะไม่อยากอยู่แล้วเออ
ไม่มันต้องเข้าวาร์ปเองไม่ใช่เหรอ
มันว้าพร้อมเพื่อนไม่ได้ไงวะ
อยากจะร้องไห้
เนี่ยทางออกอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยผีมึงวิ่งมากูทำไม อืม
ไปทางไหนต่อวะ
อ้าว ไม่รู้ตอนนี้กำลังติดวนลูปอยู่พยายามจะออกไปช่วยแต่ว่าไปไม่ได้
Same พ่อแก้วแม่แก้วช่วยประชามด้วย
ตอนนี้ไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า
โอ้ยเฮ้ยผีผีผีอยู่ด้านหน้าชิบหายแล้ว โอ้
ผีมันกำลังตามฆ่าผู้นี้อยู่หรือเปล่าหรือว่ายังเฮ้ยเราเจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าทางออกเลยเว้ยเพื่อน
ย กูตาย กูตาย โอ้ไม่นะ
จริงจัง
มึงมึงฆ่าตัวตายได้ไหมกูขอร้องมึงฆ่าตัวตายเถอะ
จริงอันนี้ของจริงเลย
ปาไฟกัน
ไม่มัน reset ไม่ได้อะทางออกมันจะเป็นแสงสว่าง จ้า
ไปหาผีอะแล้วฆ่าตัวตายเออ
อ่ะ warp แล้วอ่ะ
เอา
วาร์ปแล้วเหรอ
เอาจบละ
เออ
เอ้ยเรามาดูกันว่าพวกเราจะวาร์ปไปไหม
ไม่วาร์ปอะ
มันมีขึ้นว่าโหลดโหลดอะไรพวกนี้ไหมล่ะ
ไม่อะ
ไม่มี โอเค วาร์ปคนเดียว
โอเค
อ้าวไม่ warp ว่ะ
เคมกับ
ยังไม่ warp ว่ะ
อ้าว
เอ้ยวาร์ปแล้ว
เอ้ยวาร์ป
เออ
yes sir yes
เอา warp แล้ว
เอ้า
สวย
sir
อ้าวรู้งี้ก็วาร์ปตั้งแต่แรกก็ได้ปะเออ
The แบกทีม
<laughs> รู้งี้ก็วาร์ปตั้งแต่แรกอะ
The แบกทีม
เออ The Back of the Year <laughs>
The แบกออฟเจีย
อ่าเช็ดกูอยู่ไหนอีกเนี่ย
จริง
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
มันจบแล้ว
ที่นี่ที่ไหน มีใครรู้บ้างเอ่ย
วิ่งไม่ได้เลยนะ
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่ที่ไหนวะ
Where am I?
จะรู้ไหมนะไอ้เหี้ยขนาดนี้ไม่รู้เลย
Imperial แปลว่าอะไรวะ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้สิตามฉันมาเหรอเฮ้ยด้านหน้านี้ถ้าจะไม่ผิดเป็นทางจบนี่เอง
ยาซาจะได้ออกไปจากนรกนี้
Yeah
เย้
แล้ว
ในที่สุด
จบแล้ว
chapter หนึ่งก็จบแล้ว ว้าว
มา
จะเหนื่อยทำไม
ว้าว
รอเบสขึ้นก่อนรอเบสขึ้นก่อน ได้เบสยังวะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
<laughs> เรารอดแล้ว
มาเรามานั่งล้อมวงเป็นรูปสามเหลี่ยมกันดีกว่า
ไป
ปั๊ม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 
หัวจุ่มกัน
<laughs>
เบรกออฟเดอะ
เราจะไม่กลับมาที่นี่อีกใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้สิ
อ่าใครสักคนพูดจบสิ
อืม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 ผมพูดแล้วกัน อ่า คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับ chapter หนึ่ง chapter สองจะมาใน ไม่ช้าก็เร็ว
เราว่านานอยู่นะ
<laughs> ไม่ช้าก็เร็ว หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปนะ
สุดท้าย
อืม โอเค ก็เข้าทางจบเลยแล้วกัน ไป
บ๊ายบาย
เข้าไม่ได้อ่ะ
เออ ทำไมกูเข้าไม่ได้ทำไม
มัน เข้าไม่ได้อ่ะ
<laughs>
มันไม่ให้กูออก
ประตูเก๊
ไม่ให้กูออก
ออกไม่ได้ไงก็กลับไปเล่นต่อ
ประตูเก๊
ไปไปไปถุย
ฮะ
โอเคงั้นเรา
ถุยไม่ใช่แล้ว
งั้นเราก็ตัดจบที่เพียงเท่านี้กัน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องอ่า Angel ด้วย เดี๋ยวฝากช่องไว้ใต้คลิป
ช่องชิรกิจคุงนะครับ
อ่า โอเค
เป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์เกมเกม